This is Wasana Amazing Podcast Story that warms your heart, heal your soul and elevate your self love. ยินดีต้อนรับสู่ Wasana Amazing Podcast สารพัดเรื่องราวที่ช่วยทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น Healing พลังงานในระดับจิตใต้สำนึก เพื่อให้เรารักตัวเองมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการรับฟังเรื่องราวที่เป็นการผ่อนคลายทางความรู้สึกกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ Wasana Amazing Podcast เราจะมีเรื่องราวของความสุข การบำบัดในเรื่องของความสุข ทำอย่างไรให้เราปล่อยวางความรู้สึกตึงใจ ตึงเครียด และตึงความรู้สึก วันนี้นะคะ เป็น EP ที่ 1 เราจะมาพูดคำว่าขอบคุณกันค่ะ ขอบคุณสองคำสั้นๆนะคะ แต่มันช่วยฮิวพลังใจของเรามากๆ การขอบคุณเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตอนนี้ ท้อแท้จังเลย แต่คุณรู้ไหมคะว่า มีคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตาม คือตัวเราค่ะ เวลาที่เราตื่นลืมตาขึ้นมานะคะ สิ่งที่อยู่กับเราก็คือตัวเรา สุขภาพตัวเรา สายตาที่เรามองเห็นอะไรได้สว่างไสวเป็นของเรา สมองที่ยังคงจดจำเรื่องราว และก่อให้เกิดการพัฒนา และก่อให้เกิดมุมมองในการหาเงินใหม่ๆในชีวิต และการตั้งต้นก็มาจากสมองของเรานั่นเอง ก็อยู่กับเรานะคะ รวมถึง มือของเรา ร่างกาย อวัยวะทุกส่วน เราควรขอบคุณค่ะ เส้นผมที่ยังคง อยู่บนหนังศีรษะของเรา ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาหายไปจนเราทุกข์ในเรื่องของความสวยความงาม เห็นไหมคะว่าร่างกายของเรายังยืนหยัดอยู่เคียงข้างเราเสมอ คุณตื่นขึ้นมาคุณยังมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยม มีสายตาที่มองเห็นอะไรได้อย่างชัดเจน มีอวัยวะครบทุกส่วน ก่อนอื่นเราเริ่มตรงนี้ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณให้ทรงพลังที่สุด ให้ออกมาจากความรู้สึก ให้ออกมาจากจิตใต้สำนึกของความขอบคุณจริงๆ ร่างกายของเราจะอยู่เคียงคู่เรา เวลาที่เราทุกข์สังเกตไหมคะ เราเลือกที่จะปรับทุกข์กับเพื่อนสนิทที่สุด สุดท้ายเมื่อปรับทุกข์เสร็จ เราก็ต้องแยกย้าย เขาก็กลับบ้านของเขา และเขาอาจจะปล่อยวางเรื่องของเราได้หมดสิ้น แต่ในขณะที่ตัวของเรากลับมาพร้อมพลังงานของเรา เราอาจจะรู้สึกดีขึ้นที่ได้ปรับทุกข์กับเพื่อน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังอยู่ในความรู้สึกของความทุกข์นั้นอยู่ เพียงอาจจะดูเบาบางลงไปได้บ้าง เพราะว่าได้ระบาย แต่สุดท้ายเราก็ยังอยู่กับตัวเราอยู่ดี เวลาที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยเครียดจังเลย เราบอกตัวเองโอ๊ยไม่เครียดไม่เครียด ตัวเราต้องไม่เครียดนะ เราก็เดินไปหาอะไรทาน เดินไปหาหนังสือมาอ่าน เดินดูซีรีส์ ตัวเราค่ะ สุดท้ายตัวเราต้องเป็นคนขจัดความทุกข์อารมณ์แห่งห้วงทุกข์นั่นเอง สุดท้ายก็คือตัวเราอยู่ดี แล้วเราจะไม่ขอบคุณตัวเราเชียวหรือ ขอบคุณเถอะค่ะ กอดตัวเองให้มากๆ ตื่นเช้ามาเลยนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณสุขภาพจ้ะ สุขภาพยังดีอยู่เลย ฉันขอบคุณนะ ขอบคุณที่ฉันตื่นมาแล้วได้มองเห็นแสงแดด ฉันได้ยินเสียงนกร้อง ฉันได้มองออกไปไกลๆ ว้าว ฉันอยู่ในห้อง ฉันมีที่นอน ฉันมี air condition ฉันมีพัดลม ฉันมีเตียง ฉันมีฟูก ฉันมีความปลอดภัยในบ้านของฉัน ในห้องของฉัน โอเค ฉันขอบคุณ ฉันโชคดีกว่าใครหลายๆคน ใช่ ตอนนี้ฉันกำลังทุกข์อยู่ ใช่ ฉันต้องค่อยๆคิด ฉันขอบคุณนะ ที่สมองของฉันยังทำงานได้ดี เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดว่าเราจะหาทางออกอย่างไร เห็นไหมคะ พอคุณรู้สึกว่าคุณขอบคุณมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่า เฮ้ยมันโชคดีอ่ะ โชคดีจัง เอาสิ เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาไป แต่ตอนนี้เราไปชงกาแฟสักแก้วดีไหม เช้านี้เราจะทานอะไรดี ว้าว เราโชคดีนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เปิดตู้เย็นเจอไข่ไก่ ขอบคุณนะที่เปิดตู้เย็นเจอหมู เจอผัก หรือว่าคุณอาจจะไม่มีอะไร แต่คุณเปิดตู้คุณเจอมาม่า โอ้โห โชคดีจังเลย เราเหลือมาม่าอีก1ซอง คือความโชคดีค่ะ คุณลองมองไปอีกสักเหตุการณ์หนึ่งนะ คุณบอกว่า โอ้โห เปิดตู้มา เฮ้ย เหลือมาม่าซองเดียว โอ้ย เบื่อจังเลย เห็นไหม คุณรู้สึกมันทุกข์อะ แต่ถามว่าคุณอดอยากไหม คุณยังมีมาม่าเหลือ1ซองนะคะ กับคุณเปิดตู้มาแล้วคุณ โอ้ย เหลือมาม่าอีกตั้ง1ซองแน่ เฮ้ย รอดไปอีก1มื้อแล้ว ดีเลย เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทานข้างนอก ตอนนี้ทานมาม่าไปก่อน แค่เรารู้สึกดีใจ รู้สึกโชคดีกับสิ่งเล็กๆ แค่นี้มันก็ทำให้ใจเราฟูค่ะ ทำให้หัวใจของเรามีพลังที่จะรู้ว่าวันนี้กำลังเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ดี เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ที่เรามองเห็น การสร้างพลังใจไม่ต้องรอให้ใครมาสร้างให้เรานะคะ เราสร้างด้วยพลังงานการขอบคุณด้วยตัวของเรา ขอบคุณตัวเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ค่อยขอบคุณในสิ่งที่เราเริ่มสัมผัสและเริ่มเจอ จากเรื่องเล็กๆ จากสิ่งง่ายๆ ช่วยทำให้เรามีขวัญกำลังใจที่ดีในการเริ่มต้นของเช้าวันนั้นๆค่ะ แหมวันนี้นะ แสงพระอาทิตย์ วันนี้เรารู้สึกว่าพระอาทิตย์สวยนะ แต่คงต้องร้อนแน่ๆเลย เตรียมร่มไปดีกว่า เราไม่ได้รู้สึกบ่นพระอาทิตย์ โอ้โห แสงขนาดนี้ กลายเป็นปลาแดดเดียวแน่ เราแค่รู้สึกว่า อ๋อ เราต้องเตรียมร่ม เตรียมหมวก เตรียมครีมกันแดดสำหรับความสวยความงาม เราแค่รู้สึกว่า โอเค ขอบคุณนะ ทำให้ฉันรู้ว่าฉันต้องเตรียมอะไร เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่า ขอบคุณ มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องขอบคุณ เริ่มจากตัวเรา โอบกอดตัวเราค่ะ บอกรักตัวเราให้มากๆ สุดท้ายปลายทางไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะสุข ตัวเราจะอยู่เคียงข้างตัวเราเสมอ กำลังใจพูดกับตัวเรานี่แหละค่ะ ให้กำลังใจตัวเรามากๆ จะทำให้เรามีพลังในการที่จะฮึกเหิม ดิ้นรน วิ่งสู้ฟัด หรือทำอะไรทุกอย่างได้ด้วยพลังงานแห่งใจค่ะ อย่าลืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกเรื่องราว ฟังดูเหมือนบางครั้งดูตลกนะ ดูแบบตลกขบขัน แต่คุณลองทำสิคะ ยิ้มให้กับตัวเองแล้วบอกขอบคุณ คุณจะรู้สึกว่า มันมีปิติที่ดี มันปลื้มที่ดี มีพลังใจและเป็นเช้าวันใหม่ที่เป็นสิริมงคลค่ะ อย่าลืมขอบคุณบอกรักตัวเองให้มากๆ ขอบคุณสิ่งรอบตัวที่เราลืมตามองเห็น ขอบคุณเรื่องง่ายๆ ทุกเรื่องง่ายๆที่เราเจอจะกลายเป็นพลังใจให้เราได้มีพลังในการสู้กับเรื่องใหญ่ๆต่อไปได้เสมอค่ะ อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆกับการขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ เราจะมีเรื่องราวนะคะ บอกเล่าถึงความรู้สึกหัวข้อต่างๆตาม EP เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เป็นพอดแคสต์พูดคุยง่ายๆ ฟังก่อนนอนก็ได้ ฟังยามว่างก็ได้ ฟังตอนไหนที่คุณรู้สึกว่า เราอยากผ่อนคลาย เราอยากปลดล็อก เราอยากมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่กำลังคุยกับเรา เพียงแค่เราอยากฟังเฉยๆ ลองมาฟังดูค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของการบอกเล่าความรู้สึก กล่อมใจ กอดหมอน ประคองจิตกันนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ต่อไปกับหัวข้อที่เป็นพลังงานดีๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และขอบคุณที่ทุกคนได้มาเจอและมาฟังคลิปนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ